พรรคเพื่อไทยเขาออกแคมเปญมา ยกเครื่องเพื่อไทย ยกเครื่องประเทศไทย อาจารย์ว่าแคมเปญนี้ออกมาเนี่ย จะนำความสำเร็จให้กับพรรคเพื่อไทยจริงๆไหมครับ เราลองมาวิเคราะห์กันนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์
เออ คำว่ายกเครื่องนี่ก็น่าสนใจนะ เพราะมันหมายถึงว่าถ้าเป็นคนหรือเป็นรถเนี่ย มันมีปัญหาผ่านการใช้มาพอสมควรแล้ว จนกระทั่งถึงคราวต้องยกเครื่อง ถ้าไม่ยกเครื่องเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ พอมาใช้กับพรรคการเมืองโดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ย ผมว่าก็น่าคิดนะ ว่าเครื่องนี้ถ้ายกแล้ว เพื่อไทยจะไปต่อได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องยกเครื่อง ผมว่ามันระยะนี้เนี่ยมีเรื่องที่พูดถึงเพื่อไทยมากๆนั้นก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเลือดไหล มันเกี่ยวกับยกเครื่องเหมือนกันนะเลือดมันไหลเนี่ย ก็แปลว่าถ้าเลือดมันไหลหรือเครื่องมันชำรุดอะไรที่มันกำลังจะหลุดออกไปเนี่ย ต้องยกเครื่อง และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าบทเรียนของเพื่อไทย ทั้งหมดเหล่านี้ จึงเป็นเหตุของคำว่ายกเครื่อง จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะยิ่งใหญ่หรือไม่ ก็อยู่ที่เรื่องแรก คือบทเรียน ไม่มีพรรคการเมืองใดเนี่ย ที่จะมีบทเรียนมากเหมือนกับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาถึงสองครั้ง อ้าวมีพรรคการเมืองไหนโดนโดยเฉพาะเกิดกับเพื่อไทย เรียกว่าสองเรื่องนั้นสาหัสสากรรจ์ เท่านั้นไม่พอ ถูกการยุบพรรคมาแล้วหลายครั้ง และนายกรัฐมนตรีของพรรคนี้ก็กระเด็นไปแล้วถึงหกคน ยิ่งไปกว่านั้นนะก่อนหน้านี้เป็นรัฐบาลมาโดยตลอด นึกไม่ถึงครั้งนี้สะดุดขาแล้วต้องกลายมาเป็นฝ่ายค้าน มีผลงานที่สำเร็จยิ่งใหญ่จนกระทั่งตราตรึงอยู่ในความทรงใจของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านแล้วก็มีความไม่สำเร็จที่เกิดขึ้นอยู่หลัดๆเนี่ยก็คือดิจิตอลวอลเล็ต โฆษณาเสียใหญ่โตแต่ถึงเวลาแล้วก็ทำไม่ได้ มีนายกมาสองคนเกือบสองปี ผลงานที่จะออกมาแล้วทำให้ประสบความสำเร็จของเพื่อไทย <laughs> ครั้งนี้ต้องยอมรับเลยว่าไปไม่ถึงแล้วก็ไปไม่ได้ แล้วมีพรรคการเมืองไหน ที่มีคนชุมนุมขับไล่กัน อย่างมากมายมหาศาลในหลายครั้งหลายหน โอ้โห ชนิดว่ามีการประท้วงกัน เกือบทั้งประเทศมีพรรคไหนโดนเหมือนพรรคเพื่อไทย และในขณะเดียวกัน มีพรรคการเมืองไหน ที่คนนิยมชมชอบเลือกกันแล้วคะแนนท่วมท้น ขาดลอย เป็นรัฐบาลพรรคเดียว ก็คือพรรคเพื่อไทย ยิ่งไปกว่านั้นนะ เรามานั่งดูคนแต่ละคนเนี่ย ที่กำลังเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ ก็มาจากพรรคเพื่อไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะคุณอนุทินคุณธรรมนัสคุณสันติคุณสุชาติและอีกหลายต่อหลายคนที่ไปเป็นแกนนำของพรรคการเมืองต่างๆ <laughs> เป็นลูกน้องหรือลูกพรรคของพรรคเพื่อไทยมาแล้วทั้งนั้น พูดง่ายๆเลยว่า บทเรียนต่างๆทั้งหมดทั้งดีใจเสียใจร้องไห้เศร้าโศกผิดหวังสมหวังสำเร็จไม่สำเร็จ มันอยู่กับพรรคเพื่อไทยซึ่งพรรคอื่นแม้จะมีบ้าง แต่ก็ไม่มีบทเรียนฉกาจฉกรรจ์เหมือนกับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะตัวคุณทักษิณ ใครจะคิด ว่าวันนี้ มาถึงจุดต่ำสุด ต้องติดคุกติดตาราง เอาสิ มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากมายเลยนะ ของพรรคการเมืองพรรคนี้ ถามว่าผมพูดเรื่องบทเรียนนี่พูดเพื่ออะไร คนเราเนี่ยถ้าไม่มีบทเรียนแบบสาหัสสากรรจ์หรือบทเรียนแบบทั้งแรงทั้งต่ำทั้งหนักทั้งเบาแล้วแล้วก็ ชีวิตมันจะไม่ยิ่งใหญ่ พรรคนี้ตั้งแต่ผู้นำทั้งตัวพรรคและสมาชิกพรรค ผ่านความสาหัสสากรรจ์มาแล้วทั้งนั้นแล้วก็อย่าลืมนะ ไม่มีพรรคการเมืองพรรคใด ที่มี เอฟ ซี มากเท่ากับพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีคนเลือกเป็นจำนวนมากมายมหาศาล นั่นแปลว่า ฐานเสียงเขาเคยยิ่งใหญ่ นี่ก็เป็นบทเรียนว่า เราทำมาได้ขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าถึงคราวยกเครื่อง จะยกเครื่องยังไง ให้มันได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม นี่แหละ ผมจึงบอกว่า บทเรียนของพรรคเพื่อไทยนั้นต้องเอามาสำรวจตรวจสอบต้องเอามาพิจารณากันให้รอบคอบ แยบยลแล้วก็เอาสิ่งดีๆที่ได้ทำมาแล้วนั้นมาทำต่อไป สิ่งใดที่ผิดบกพร่องและก็ผิดพลาด คือบทเรียนที่จะต้องยกเครื่องกันขนาดใหญ่ อีกคำหนึ่งก่อนที่จะยกเครื่อง ก็คือคำว่าเลือดไหล ตอนนี้เห็นไหม เลือดในพรรคเพื่อไทยเนี่ย กำลังไหลออก แล้วก็มีคนปรามาสกันเยอะแยะ ว่าจะไหลออกไปจนเกือบหมดตัวทีเดียวแหละ เออน่าคิดนะครับ ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย เราจะรู้ว่าใครใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริงของแท้หรือของปลอม ก็ตอนที่เราตกต่ำนั่นแหละครับ ตอนเรากำลังมียศมีตำแหน่งมีวาสนามีบารมี ใครต่อใครแห่แหนแตนแต้มาห้อมล้อมกัน เราไม่มีโอกาสที่จะรู้หรอกว่าเขาจริงใจกับเราหรือไม่ แต่ตอนนี้ คุณทักษิณ ติดคุก พรรคเพื่อไทย คนกำลังมองว่า ไม่มีทางที่จะได้เป็นรัฐบาลและกำลังตกต่ำนั่นแหละครับ ไอ้ที่มันซุกอยู่มันซ่อนอยู่มันแอบอยู่และ ที่เห็นว่าเลือดกำลังไหลไปนั้น เป็นการพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆว่าคนเหล่านี้ ใช่เลือดที่แท้จริงของเพื่อไทยหรือเปล่าและ ใช่คนของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นเลือดแท้จริงนั้นเขาจะไม่ยอมไหลไปไหนยามที่เราตกต่ำแต่ถ้ายามที่เราตกต่ำกระเสือกกระสนดิ้นรนไปไกว่คว้าหาอำนาจที่อื่น นั่นแสดงว่า มันคือปลิงที่มาเกาะกินเรามาตั้งแต่ต้น เลือดที่มันไหลออกไปเนี่ย มันอาจจะเป็นพวกเลือดเสียหรือพวกที่ เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่เลือดของมันนั้นไม่สามารถที่จะดำรงคงอยู่กับเพื่อไทยได้ต่อไป เพราะฉะนั้นมันจะไหลออกไปก็ช่างหัวมัน ผมว่าไอ้ตอนที่ตกต่ำเนี่ยตอนที่ไม่มีอำนาจตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยดีนะ มันทำให้เห็นเลยว่า คนที่อยู่กับเราเนี่ย มันรักตัวเรา มันรักเพื่อไทย หรือว่ามันรักอำนาจรักตำแหน่งหรือรักเงินทองทรัพย์สินที่มันจะได้จากอำนาจ โอกาสนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองของพรรคเพื่อไทยจะได้มีการสกรีนมีการกลั่นกรองแล้วจากนั้น ก็ยกเครื่อง ในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแยกปลาแยกน้ำ ใครคือปลาใครคือน้ำเราก็แยกมันเสียตอนนี้แหละครับ ในที่สุดมันก็จะเหลือแต่หัวกะทิหัวกะทิ เราก็จะคั้นออกมาได้แต่คนดีๆของจริงของแท้และคนที่ใช่ทีนี้คำว่ายกเครื่องเนี่ย ผมว่าแน่นอน ยกเครื่องเพื่อไทย ยกเพื่อประเทศไทย ทีนี้การยกนั้นจะต้องยกอะไรบ้างอย่างที่บอกแล้ว ยกคน ต้องดูว่า คนไหนนั้นเป็นคนที่จริงและเป็นคนที่ทำงานและไม่ใช่เป็นคนที่มาเกาะตอนที่เรามีอำนาจเมื่อเราแยกมิตรแยกศัตรูแยกคนได้แล้ว ทีนี้แหละ คนแม้จะน้อยแต่มีคุณภาพผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่ามีปริมาณแล้วห่วยแตก อันนี้แหละถึงคราวโอกาสที่ยกเครื่องจิ๋วแต่แจ๋วแต่ถ้าใหญ่ด้วยแล้วใหญ่แบบมีคุณภาพอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยแล้วอาจจะกลับมายิ่งใหญ่สมัยไทยรักไทยครั้งแรกก็เป็นไปได้ต่อไปยกเครื่องการบริหารจัดการที่แล้วมาเนี่ยที่มีปัญหาทั้งคนไหลออกไหลเข้าคนใช่ไม่ใช่สารพัดเต็มไปหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย น่าจะมาจากการบริหารจัดการที่บกพร่องคนที่เป็นผู้บริหารระดับหัวหน้าพรรคลงมาตลอดจนเป็นกรรมการบริหารพรรคจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดี รู้อยู่แล้วรัฐบาลที่ล้มเหลวก็เพราะการบริหารจัดการที่บกพร่อง แม้แต่องค์กรใดๆรวมทั้งพรรคการเมืองทั้งเพื่อไทยด้วยก็เหมือนกัน การบริหารจัดการนั้น น่าจะมีจุดด้อยจุดอ่อนบางประการจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงว่าพรรคเพื่อไทยจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องมองแบบไม่ต้องเข้าข้างตัวเองเลย ตรงไหนบกพร่อง ตรงไหนผิดพลาด การบริหารจัดการตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าแก้ไขจุดนี้ได้จะแก้ปัญหาเรื่องคนในพรรคได้เป็นอย่างดียกเครื่องการสื่อสาร เราจะเห็นได้ว่า สื่อทุกช่องทุกรายการ ทุกสื่อทั่วไปทั้งในโซเชียลสื่อสาธารณะเกือบทั้งหมด ผมแปลกใจมาก ทำไม มีแต่คนด่าเพื่อไทยมีคนด่าคุณทักษิณด่าคุณอุ๊งอิ๊งด่าตระกูลชินวัตร เยอะมาก คนที่จะชื่นชมพรรคเพื่อไทยสนับสนุนพูดจาในทำนอง เชียร์ เฮ้ยกลับไม่มีนะ มีแต่คนโจมตีมีแต่คนทับถมมีแต่คนเหยียบย่ำ นี่แปลว่าการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยบกพร่อง ผมว่าต้องยกเครื่องนะ เกิดอะไรขึ้น ทั้งทั้งที่เป็นคนที่เก่งในเรื่องเหล่านี้ตาดูดาวเท้าติดดินแต่ทำไมวันนี้มันเตี้ยลงดินโดยไม่มีการติดดาวเลย แปลว่าเกิดความบกพร่องในเรื่องการสื่อสาร เมื่อสื่อสารมันบกพร่องมันก็มีผลกระทบมาถึงคนถึงพรรคอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ยกเครื่องเรื่องมวลชน ผมว่าระยะหลังเนี่ย จะสังเกตได้ว่า มวลชนนั้นทั้งทั้งที่เป็นคนของเพื่อไทยเป็นคนที่เหนียวแน่นอยู่กับเพื่อไทยเป็นคนของพรรคเพื่อไทย แต่ทำไม กระจัดกระจาย บางคนบางกลุ่มบางพวกบางพื้นที่ กลับเป็นศัตรูกับเพื่อไทย ไม่เอาด้วยกับพรรคเพื่อไทย นั่นแปลว่าการบริหารจัดการในเรื่องมวลชนเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีข้อบกพร่องผิดพลาด ในอดีตนั้นในทุกพื้นที่ในทุกตารางนิ้วในทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัด ใครๆมันก็เพื่อไทย แต่ระยะหลัง จางไปมาก ลองไปดูนะครับ ว่าจะกระชับพื้นที่จะกระชับคนจะกระชับมวลชนยังไงให้มันเข้มแข็ง ถ้าเราไม่มีมวลชน เราจะยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ในอดีตเพื่อไทยหรือไทยรักไทยที่ยิ่งใหญ่นั้นก็เพราะมีมวลชนที่เข้มแข็ง ตอนนี้เปราะบางมากครับและสุดท้ายเนี่ยผมว่าการยกเครื่องที่สำคัญนั้นก็คือ จะต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีอำนาจทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าในประเทศไทย อย่าคิดนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณมีคนนิยมชมชอบแล้วโอ้โหมีความมั่นอกมั่นใจ จะทำอะไรก็ได้ เพราะมีเสียงประชาชนเลือกตั้งมาชนิดขาดลอย อันเนี้ย ผมว่าคือข้อบกพร่อง คนที่จะยิ่งใหญ่และยืนหยัดอยู่ในอำนาจที่เข้มแข็งได้นั้น จะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กับ ผู้มีอำนาจในทุกระดับไม่ว่าระดับล่างระดับบนระดับกลางระดับพื้นที่นี่คือจุดบกพร่องที่อาจจะต้องยกเครื่องกันใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์แห่งอำนาจเพื่อให้เกิดความสมดุลมิเช่นนั้นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องถูกการปฏิวัติรัฐประหารการชุมนุมการประท้วงการยุบพรรคนายกรัฐมนตรีกระเด็นเหมือนที่เกิดขึ้นมาเพราะ อาจจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจนั้นไม่ดีนักบกพร่อง นี่ต้องเอามาพิจารณาและยกเครื่องกันใหม่ ถ้าเราเห็นบทเรียนเห็นเลือดที่กำลังไหลออกและมีการยกเครื่องกันแบบจริงจังดังที่ผมได้พูดมาแล้วเชื่อเหลือเกิน เพื่อไทย จะกลับมายิ่งใหญ่และ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้